สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมจักรินรถมือสองครับวันนี้ ไอตัวนี้นะครับผมเป็น Toyota Corolla Altis นะครับเกียร์ออโต้แท้ หนึ่งจุดหก จี แท้เลยนะครับผมคันนี้ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน รวมส่งให้นะครับไม่เกิน สี่ร้อย กิโลนะครับผมคันนี้ภาษีเต็ม ช่วงล่างแน่นนะครับเครื่องดีเกียร์ดี คนโทรมาเยอะมากนะครับผมแต่ อ่า ยังไม่มีเจอเจ้าของมีสองคันนะครับรุ่นนี้ คันนี้เป็นปีห้าสามแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นปีสองพันสิบสามผมเก็บสีอยู่นะครับผม ก็ ยังไม่ได้เอามาลงให้พี่น้องชมนะครับมีสองคันนะครับ คันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน อีกคันหนึ่ง เก้าหมื่นห้าพัน นะครับผมมีทั้งหมดสองคันพี่น้องสนใจก็ ทักทายมาก็แล้วกันนะครับผมอยู่กับบรรยากาศนะครับ รถมือสอง Toyota Corolla Altis นะครับผมเครื่องพันหกซีซี คันนี้ประวัติเดิมนะครับเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับผมตอนนี้เป็นเปลี่ยนป้ายเป็นรถบ้านแล้วนะครับ ขับทางไกลได้เลยนะครับผมเกียร์แอร์อะไรพร้อมเลยนะครับผมไม่ต้องไปเก็บงานก็จะมีสีตำหนิเล็กน้อยกันตามการใช้งานของเจ้าของเดิมนะครับผมก็ รถน่าใช้มากนะครับผมนะครับผมแต่งมาก็ค่อนข้างเยอะๆสำหรับคันนี้ช่วงล่างแน่นมาก เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไม่มีดังนะครับผม หรือจะมาดูก่อนก็ได้นะครับรถอยู่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผมนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับผมนะครับฝากไว้นะครับทุกท่านที่มองหารถใช้นะครับผมก็ มาดูกันก่อนก็ได้นะครับผมนะฮะสี่ร้อยกิโลส่งให้ฟรีในราคา แปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมนะครับ สนใจก็โทรมานะครับผมนะฮะโทรมา ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หกนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดูโอนะครับผมเป็นเครื่องดูโอนะครับ อ่าบางรุ่นรุ่นนี้จะมีสองเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สาม แซด กับเครื่องยนต์ดูโอนะครับผมอ่าเครื่องยนต์ดูโอนี่จะเป็น หนึ่ง แซด อาร์ นะครับรหัสเครื่องจะเป็น หนึ่ง แซด อาร์ สอง แซด อาร์ ส่วนเป็น สาม แซด นี่ก็จะมีเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ก็จะมี สาม แซด นะครับผมเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ก็จะเป็น อ่า หนึ่ง แซด นะครับผมอ่าถ้าผมจำไม่ผิดเนาะประทานโทษเด้อ เกียร์ออโต้นะครับรุ่นนี้ขับดีมากนะครับผม ฝากไว้นะครับถ้าหากพี่น้องมองหารถใช้นะครับผมก็โทรมานะครับดูคลิปให้จบด้วยนะครับถ้ามีโฆษณาหรือยังไงก็ประทานโทษดูคลิปให้ด้วยเผื่อได้ค่าโฆษณานะครับผม ครับเลขทะเบียนสวยมากนะครับผมนะเลขทะเบียนสวยมากให้พี่น้องชมนะครับนี่ แปดสองเก้าเก้านะครับพี่น้องนะครับ เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับผมกระจกอ่ากระจกพับได้นะครับรุ่นนี้กระจกพับได้นะครับผม อ่า ประตูทุกบานขึ้นปกตินะครับผมนะฮะขึ้นปกติ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับผม ฝากพี่น้องไว้ทุกท่านด้วยนะครับมองหารถใช้นะครับผมไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะครับผม ไม่ต้องส่งงวดต่อนะครับเอกสารครบพร้อมโอนทุกจังหวัดทั่วประเทศครับ อ่าฝากไว้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อ่าท่านใดสนใจก็โทรมาก็แล้วกันนะครับมีบริการส่งทั่วประเทศสี่ร้อยกิโลส่งให้ฟรีนะครับผม นี่นะครับ ปอดเดิมก็เคยเป็นรถรับจ้างนะครับผมนะฮะแต่ก่อนเป็นป้ายเหลืองตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นป้ายดำแล้วนะครับเป็นรถส่วนบุคคลนะครับผม ขับขี่ได้ทางไกลโอนได้ทุกจอดทั่วประเทศนะครับ ถ้าพี่น้องนะครับผม สนใจยังไงมีสองคันนะครับอีกคันหนึ่งเป็นตัวปีสองพันสิบสามรุ่นนี้เหมือนกันแต่เป็นปีพศสูงนิดนึง นะครับสองพันสิบสามนะครับ ตั้งราคาไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับผมเก็บสีอยู่นะครับตอนนี้นะครับผม ส่วนราคาถูกๆก็มีอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน รถบ้านอีกคันหนึ่งก็ อ่ายังไม่ได้เช็คนะครับผมนะฮะเกียร์ถอย อ่าอีกคันหนึ่งก็เอาไปเปลี่ยนคลัตช์อยู่นะครับ ส่วนคันนี้ก็ แปดหมื่นเก้าพัน รถขับทางไกลได้เลยนะเกียร์นิ่มนะครับช่วงล่างแน่น แอร์หนาวนะฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีดังนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมนะฮะ หากท่านใดที่ต้องการรถนะครับผม อ่าที่หาอะไรรถนี้นะครับอะไรมีตามท้องตลาดเยอะแยะนะครับผมนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องซื้อไปแล้วนะครับผม อ่า ไม่มีอะไรนะครับผมซื้อไปแล้วกลัวไม่มีอะไรก็ผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับผมนะฮะ กรอบตาไฟก็แต่งสวยพอสมควรนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้แต่งสวยนะพี่น้องแต่งสวยนะครับผม แต่งดีๆนี่โอ้สวยมากนะครับ อะไรก็เยอะแยะนะครับผมนะฮะตามท้องตลาดแล้วก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ ก็พัฒนาจากตัวสามเทศขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับผมก็ แทบจะไม่มีจุกจิกเลยนะครับรุ่นนี้ส่วนมากปัญหารถพวกนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะมากมากนะครับผมส่วนมากจะเป็นคอยจุดระเบิดแล้วก็คอยหัวเทียนแค่นั้นเองนะครับผม เอ่อแล้วก็รถพยายามใช้งานบ่อยๆนะครับผมรถไม่ค่อยได้ใช้งานเดี๋ยวหม้อน้ำตันได้นะครับผมนะ เดี๋ยวก็จะทำให้ความร้อนขึ้นนะครับผมนะบางคนบอกว่าซื้อรถนี้กลัวเครื่องหลวม อ่ารถทุกคันนะครับถ้าเป็นรถเก๋งแล้วส่วนมากเครื่องมันไม่หลวมนะครับส่วนมากจะมีแค่ประเก็นฝาสูบแค่นั้นเองนะครับผม มีแค่นั้นแหละฮะรุ่นนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับซื้อไปแล้ว นะครับส่วนเรื่องเกียร์ก็ลูกนี้ลูกรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเองนะครับผมไม่ใช่ถ้าเป็นตัว ซี วี ที ก็จะอยู่ สามหมื่น กว่าแต่ตัวนี้ยังไม่ได้เป็น ซี วี ที เป็น เอ ที เอฟ อยู่นะครับ ก็ ถ้าหากท่านใดสนใจก็โทรมากันเลยกัน แปดหมื่นเก้าพัน ส่งให้ฟรีทั่วประเทศ เน้นย้ำ สี่ร้อยกิโลเท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับผม เป็นตัว G นะครับผมนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่นะครับผมก็ safe ในการ มีถุงลมก็ safe ความปลอดภัยให้เราอีกขั้นหนึ่งนะครับผมนะฮะ ก็แนะนำถ้าจะซื้อก็แนะนำรุ่นที่มีถุงลมนะครับจะปลอดภัยเยอะขึ้นนะครับผมนะฮะ เวลาเกิดอุบัติเหตุก็จะได้ป้องกันและก็ safety ให้เราด้วยนะครับผม ขับขี่ทุกครั้งนะอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับผมนะฮะ อย่าลืมเด็ดขาดนะพี่น้องนะครับผม เดินทางไกลก็อย่าลืมคาดเข็มขัดนะครับผมก็ฝากไว้ทุกท่านนะครับที่บนถนนท้องถนนนะครับ โตโยต้าโคโรล่าอัลติสครับผมคันนี้เป็นปีสองพันสิบเรามีสองคันนะรุ่นนี้นะครับผม อีกคันหนึ่งเป็นปีสองพันสิบสามราคา เก้าหมื่นห้าพัน นะครับผมมีจอด้วยนะครับส่วนคันนี้ก็จะแต่งเยอะนิดหนึ่งมีกล้องหน้ากล้องหลังคันนี้ ถุงลมนิรภัยคู่เบรก เอ บี เอส ดิสสี่ล้อครับคันนี้นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน ฝากไว้ทุกท่านนะครับผม รถอยู่บ้านเต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกอ่าสวัสดีทุกท่านนะครับผมอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคันนี้ นะครับฝากให้ด้วยนะครับผม คันนี้นะครับผมถ้าอยากที่สวยก็เปลี่ยนคิ้วเป็นเป็นเป็นโครเมียมก็จะสวยแล้วนะครับผมนะไอ้นี้ไม่กี่ร้อยเก้าร้อยกว่าบาทนะครับผม นะครับ อ่ะฝากไว้นะครับนะครับช่วงนี้นะครับผม เบาะสวยคันนี้ไม่มีขาดนะครับผมเบาะสวยไม่มีขาดกุญแจรีโมทล็อกไว้แล้วนะครับผม กุญแจอ่าเบาะที่บอกว่าสวยมากนะครับผมไม่มีขาด คันนี้น่าจะเคลียร์ไม่มานะครับคันนี้ไม่อยู่ที่ประมาณแสนแปดหมื่นกิโลนะครับผมนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมซื้อไว้ให้ แฟนให้ภรรยาขับไปส่งบุตรหลานไปโรงเรียนนะครับหรือหน้าหนาวนะครับผมหน้าร้อนนะครับก็กันหน้าดำนะครับผม แปดหมื่นกว่าบาทอะไรหาง่ายมากนะครับตามท้องตลาดนะครับผม อ่ะขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผมขอบคุณครับ